สวัสดีครับพี่น้องครับเบิดสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้สิพามาลอดอุโมงค์จักหน่อยครับพี่น้องครับปกติแล้วลอดแต่ท้องช้างนะครับมื้อนี้สิพามาลอดอุโมงค์จักหน่อยอุโมงค์เขตอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับผมตอนนี้คือผมเดินทางไปที่ชลบุรีนะครับตอนนี้คือทางลงอยู่แถวเขาปักธงชัยพี่น้องครับอยู่เลยวังน้ำเขียวมานะครับผมสิมุ่งหน้าไปสู่กบินทร์บุรีปราจีนบุรีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงเขาพี่น้องครับตอนนี้หูรู้สึกว่าหูสิอื้อนะครับผม ตอนนี้ถนนหนทางนะครับเส้นนี้ ก็สิมาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งมีวิวภูเขานะครับสวยงามบรรยากาศ มันดีดีพี่น้องครับเป็นตาวิวเป็นตาเบิงเป็นตามองนะครับ ขับรถลงเขาตอนนี้รู้สึกว่าเฮาก็ขับบ่ค่อยเร็วปานใดดอกนะครับขับนำก้นเขาเจ้าไปนะครับรู้สึกว่ารถใหญ่ เขาเจ้าก็สิขึ้นยากลงยากแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ามันสั้นนะครับผมนี่คือว่าให้รถทุกคันใส่เกียร์ต่ำแล้วตอนนี้คือเฮาลงเขานะครับ เบิ่งติละพี่น้องนะครับวิวข้างหน้ามีภูเขานะครับที่ผมเที่ยวหลายปีที่ผ่านมา10ปีย้อนหลังพี่น้องครับมันไป สัญจรลำบากแฮงพี่น้องครับยิ่งเทศกาลรถยิ่งติดเพราะว่ารถแล่นได้2เลนแต่เก่าขึ้นกับลงสวนกันแต่ว่าตอนนี้เพิ่นขยายเลนมาแล้วนะครับเป็น6เลนขึ้น3เลนลง3เลนพี่น้องครับก็เลยกลายเป็นว่ารถบ่ติดแล้วตอนนี้นะครับสะดวกสบายขึ้นหลายพี่น้องครับอันนี้คือข้างหน้าเฮาสิเป็นอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับสิมี อุโมงค์นะครับให้พี่น้องได้แปลกหูแปลกตากันมีเมืองจำลองเวโรนาจำลองนะครับเป็นเมืองอิตาลีจำลองพี่น้องครับข้างหน้าเฮานะครับแถววังไม้แดงนะครับแถวอุทยานทับลานนี่ตอนนี้กำลังขับรถลงมาพี่น้องครับ เบิ่งติละพี่น้องเบิ่งวิวนะครับผมบ่เคยเห็นภูเขาบ้านผมมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนามีแต่ดงแต่ดอนพี่น้องพอมาเห็นภูเขาจังซี่ละตื่นตาตื่นใจนะครับท้องฟ้าสวยงามพี่น้องครับช่วงผมเดินทางอยู่ประมาณบ่ายโมง นะครับเบิ่งติละพี่น้องคือกันรถเกิดอุบัติเหตุกันโน่นกันนี่นะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุจุดนี้บ่อยแฮง รถบัสนะครับที่ผ่านมาหลายปีเห็นโอ้ยเพิ่นเกิดอุบัติเหตุดูแฮงผมผ่านไปผ่านมาพี่น้องแต่ก่อนผมเที่ยวทุกอาทิตย์นะครับเที่ยวทุกสัปดาห์เลยเที่ยวเส้นนี้ จากอุบลลงมาแถวชลบุรีระยองแต่ที่ผมมีงานแถวนั้นดูแฮงนะครับ เบิ่งพี่น้องครับช่วงนี้ก็สะดวกสบายกันเนาะครับเนาะเที่ยวสัญจรไปมาหาสู่ให้พี่น้องเบิ่งวิวกัน เด้อพี่น้องเด้อนะครับพากไปพลางๆ นะครับ จักหน่อยก็สิไป ลงไปให้พี่น้องเบิ่ง อุโมงค์นะครับผมอุโมงค์ตอนนี้หน้ามาแล้วนะครับอุโมงค์ตอนนี้เฮา เป็นขากลับเด้อพี่น้องขามาผมถ่ายบ่ทันนะครับเป็นขากลับนะครับพี่น้องก็มันจะมีอุโมงค์ลอดหม่องนี้รถสวนไปสวนมาแต่ก่อนหม่องนี้ล่ะพี่น้องมันเป็นคอขวด รถก็สิติดอย่างหนักเลยนะครับตอนนี้เพิ่นเฮ็ดอุโมงค์แล้วอุ้ยสำบายพี่น้องครับได้เบิ่งแปลกตาแปลกใจพี่น้องอันนี้บ่แม่นอันสวิตเซอร์แลนด์เด้อพี่น้องเด้ออันนี้อยู่ ทับลานครับพี่น้องนะครับอันที่เห็นข้างบนที่ปลูกต้นไม้นะบ่แม่นแนวอื่นนี่เป็นทางยางนะครับให้สัตว์ข้ามไปข้ามมาหากันในระหว่างเขาสองลูกนี้นะครับผมอยู่เป็นที่ยางอยู่ข้างหลัง ของอุโมงค์นี้นะครับผมให้สัตว์ข้ามไปข้ามมาหากันได้พี่น้องครับเบิ่งแล้วก็สวยงาม อารมณ์เจาะเหลือเกินนะครับเบิ่ง สบายหูสบายตาเนาะครับเนาะตื่นตาตื่นใจพี่น้องครับเอาบรรยากาศมาฝากเอาวิวมาฝากเด้อพี่น้องเด้อแค่นี้ล่ะครับผมจุ๊บๆ